I'm walking alone the streets.
สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องนี้ วันนี้เราจะได้เห็นการก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของ Mazda ในตลาด เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเป็นครั้งแรก นั่นคือ Mazda CX หกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก Mazda มุ่งมั่นที่จะยกระดับแบรนด์และ ซี เอ็กซ์ หกสิบ ไม่เพียงแต่ก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น แต่ยังก้าวข้ามขีดจำกัดอีกด้วยนี่คือ เอส ยู วี สุดหรูจากญี่ปุ่น ที่จะท้าทายตลาดยุโรปได้อย่างแท้จริงหรือไม่มาดูกัน ซี เอ็กซ์ หกสิบ ไม่ได้เน้นที่สไตล์ที่หรูหราเกินจริงแต่เน้นที่ความสง่างามอันประณีต และสุนทรียสารสอต่อเหนือกาลเวลาดูมีน้ำหนักหรูหรา และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda ไม่ว่าคุณจะเลือกสี Soul Red Crystal แบบคลาสสิกหรือสี Zircon Sand แบบใหม่ ที่ไม่เหมือนใคร เอส ยู วี รุ่นนี้ก็สามารถดึงดูดความสนใจบนท้องถนนได้ ตอนนี้เราลองเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า เพราะนี่คือจุดที่ ซี เอ็กซ์ หกสิบ มุ่งมั่นที่จะสร้างความประทับใจอย่างแท้จริงความมุ่งมั่นของ Mazda ในด้านงานฝีมือ และการออกแบบที่เน้นที่มนุษย์เป็นศูนย์กลาง นั้นชัดเจนทันที ห้องโดยสารเป็นการผสมผสานวัสดุคุณภาพสูงอย่างประณีตไม่ว่าจะเป็นพลาสติกสัมผัสอ่อนนุ่มหนังแนเพอที่มีจำหน่าย และแม้แต่ไม้เมเปิลแท้ที่ตกแต่งเป็นเกรดสูงกว่า ให้ความรู้สึกพรีเมียมอย่างแท้จริงเหนือกว่าสิ่งที่คุณอาจคาดหวังจากแบรนด์ กระแสหลัก เค้าโครงนั้นสะอาดเรียบง่าย และเน้นที่ผู้ขับคุณจะไม่พบหน้าจอมากมายที่นี่แต่เป็นการผสานเทคโนโลยีที่รอบคอบมากกว่าตำแหน่งการขับขี่นั้นยอดเยี่ยม โดยมีเบาะนั่งที่รองรับได้ดีและสะดวกสบายให้ทั้งความร้อน และการระบายอากาศเพื่อความสบายสูงสุด หนึ่งในคุณสมบัติที่เจ๋งที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณใช้รถรวมกันคือระบบปรับแต่งส่วนตัวของผู้ขับ โดยใช้กล้องจดจำใบหน้า ซี เอ็กซ์ หกสิบ สามารถปรับเบาะนั่งพวงมาลัย และแม้แต่กระจกมองข้าง ให้เป็นไปตามการตั้งค่าล่วงหน้าของคุณได้ โดยอัตโนมัติราวกับว่ารถรู้จักคุณก่อนที่คุณจะกดปุ่มสตาร์ทด้วยซ้ำ และเมื่อพูดถึงความสะดวกสบายซันรูฟแบบพาโนรามิกที่มีในรุ่นที่สูงกว่านั้น เปิดห้องโดยสารได้อย่างแท้จริงทำให้รู้สึกกว้างขวางและโปร่งสบายยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีแล้ว Mazda ใช้แนวทางที่แตกต่างจากคู่แข่งเล็กน้อย โดยให้ความสำคัญกับความสะดวกในการใช้งาน และลดสิ่งรบกวนของผู้ขับให้เหลือน้อยที่สุด ระบบอินโฟเทนเมนต์หลักที่มีให้ใช้งานในจอแสดงผลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว หรือ สิบสองจุดสาม นิ้วนั้นควบคุมโดยปุ่มหมุนที่ใช้งานง่ายบนคอนโซลกลางเป็นหลักแม้ว่าฟังก์ชันการสัมผัสส่วนใหญ่จะจำกัดอยู่แค่เมื่อรถจอดอยู่กับที่สำหรับ Apple CarPlay และ Android Auto แต่ Mazda ก็เลือกที่จะให้คุณมองถนนอย่างตั้งใจ และแน่นอนว่า Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto นั้นเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งถือเป็นข้อดีอย่างยิ่งแผงหน้าปัดดิจิทัล ซึ่งเป็นจอแสดงผลขนาด เจ็ดจุดศูนย์ นิ้วหรือ สิบสอง สาม นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นรถนั้นจะให้ข้อมูลการขับขี่ที่สำคัญทั้งหมดของคุณอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่โดดเด่นจริงๆ คือ Active Driving Display ซึ่งเป็นระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้ารถที่ยอดเยี่ยมของ Mazda ซึ่งฉายข้อมูลสำคัญโดยตรงบนกระจกหน้ารถไม่ว่าจะเป็นความเร็วการนำทางป้ายจราจรทำให้ทุกอย่างอยู่ในสายตาของคุณ ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและ ซี เอ็กซ์ หกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอส อี เอ็น เอส อี ของ Mazda ซึ่งได้แก่คุณสมบัติต่างๆ เช่นระบบช่วยเบรกอัจฉริยะระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอดระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลังและจอภาพมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาอันยอดเยี่ยมพร้อมฟังก์ชัน ฝากระโปรงมองทะลุสำหรับการนำทางในจุดแคบๆ Mazda ยังได้ปรับแต่งระบบเหล่านี้สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ไห Mazda ในตลาด เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเป็นครั้งแรก นั่นคือ Mazda CX หกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก Mazda มุ่งมั่นที่จะยกระดับแบรนด์และ ซี เอ็กซ์ หกสิบ ไม่เพียงแต่ก้าวไปข้างหน้าเท่านั้นแต่ยังก้าวข้ามขีดจำกัดอีกด้วยนี่คือ เอส ยู วี สุดหรูจากญี่ปุ่น ที่จะท้าทายตลาดยุโรปได้อย่างแท้จริงหรือไม่มาดูกัน ซี เอ็กซ์ หกสิบ ไม่ได้เน้นที่สไตล์ที่หรูหราเกินจริงแต่เน้นที่ความสง่างามอันประณีต และสุนทรียสารสอต่อเหนือกาลเวลาดูมีน้ำหนักหรูหรา และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda ไม่ว่าคุณจะเลือกสี Soul Red Crystal แบบคลาสสิกหรือสี Zircon แบบใหม่ ที่ไม่เหมือนใคร เอส ยู วี รุ่นนี้ก็สามารถดึงดูดความสนใจบนท้องถนนได้ ตอนนี้เราลองเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า เพราะนี่คือจุดที่ ซี เอ็กซ์ หกสิบ มุ่งมั่นที่จะสร้างความประทับใจอย่างแท้จริงความมุ่งมั่นของ Mazda ในด้านงานฝีมือ และการออกแบบที่เน้นที่มนุษย์เป็นศูนย์กลาง นั้นชัดเจนทันที ห้องโดยสารเป็นการผสมผสานวัสดุคุณภาพสูงอย่างประณีตไม่ว่า